สองสามสามสองค่ะ งบน้อยคือสองสามสามสองนะคะเอ้ยสองสามสามสองค่ะ สองเดี๋ยวนึกก่อน สองตัวเดียวกับเจ็ดค่ะสามตัวเดียวกับแปดค่ะแวบเก้ากับหกค่ะสองสามสองเจ็ดสองแปด สองเก้าสองหกค่ะสามสองสามแปดสามเจ็ดสามหกและสามเก้าค่ะสองสองสามสามค่ะแม่มีเซนว่านอยพิเศษจะเบิ้ลนะคะและลาววีจะเบิ้ลและวันนี้ วันนี้ลาวไอ้ลาวอ่ะ จะจะเป็นเลขที่ หาม หามหมายถึงว่าสมมติสี่หกสี่เรียกว่าเลขหามวันนั้นเบิ้ลหน้าวันนี้แม่ว่าจะหาม ลาวจะหามนะคะใครงบน้อยก็เม็ดเดียวคือสองสามสามสองค่ะและเลขทูบนะคะเจ็ดแปดสามค่ะเอาบุญไอ้เจ็ดไม่ใช่ค่ะ เจ็ดแปดเก้าค่ะเจ็ดแปดเก้าค่ะเลขทูบคือเจ็ดแปดเก้าเอาบุญนำว่าใครถูกมาจะร่วมบูชาวัตถุมงคลต่างๆแม่จิตได้ร่วมบุญซื้อที่ให้ปู่สวงด้วยนะคะเก้า